เดี๋ยวจอมจะสาธิตประมาณ สอง ท่านะคะ ที่ช่วยลดอาการปวดหลังได้ ถ้าเกิดว่าเรานั่งนานๆอย่างเงี้ยสองท่านี้ก็จะช่วยได้ มีทั้งท่าที่เราตั้งศีรษะตรงเนาะแล้วก็มีการทิ้งศีรษะลงไปด้านหลังค่ะ โอเค ท่าแรกง่ายมากๆเลย ยืนด้านหลังผ้าแบบนี้นะคะกางขากว้างประมาณสะโพกจับผ้าคว่ำมือลง ยืดแขนกดหน้าอกพับตัวลงไปด้านหน้า แรกๆ ถ้าเกิดว่าคนที่ขาตึงมากหรือหลังตึงมากหลังอาจจะงอแบบนี้ แต่ถ้าทำไปเรื่อยๆอกเราจะกดลงมาได้ค่ะ มันช่วยยืดช่วงนี้ด้วยแผ่นอกด้านหน้านะคะสะบักนะคะ ต้นขาด้านหลังทั้งหมด ยืดได้หมดเลย หลังยืดหมดเลย ค้างไว้เฉยๆแค่นี้เลยนับหนึ่งถึงสิบนะคะ แล้วค่อยๆโค้งหลังขึ้น แบบนี้เลยง่ายๆ จริงๆ ถ้าไม่มีผ้าทำที่บ้านเราก็สามารถเอามือวางบนเก้าอี้หรือว่าโต๊ะทำงานได้เหมือนกันทำได้เหมือนกันเลย ส่วนอีกท่าหนึ่งยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง เราจะเอาผ้านะคะ ลงมาไว้ประมาณกระดูกกระเบนเหน็บจะมีการทิ้งศีรษะลงนะทุกคน ดึงเข่ากางขา straddle ค่ะ จากนั้นเราจะล็อกข้อเท้าทั้งสองข้างทิ้งศีรษะลงใช้แรงโน้มถ่วงช่วยนะสองมือค่ะเราจะประสานไว้ที่ด้านหลังแบบนี้ฝ่ามือบีบชิดติดกัน ยืดแขนตึง แล้วดันกำปั้นลงพื้นค่ะ ยืดทั้งสะบักหัวไหล่แล้วก็หลังด้วยค่ะ อยู่แบบนี้จะสบายมากๆเลย ใครตัวตึงก็อาจจะรู้สึกทรมานหัวไหล่นิดนึงนะ เวลากลับขึ้นกดค้างชิดอกค่ะ จับผ้าใต้เข่า แกะขาสองข้างกดเท้าลงไปด้านหลังไต่มือขึ้น เหยียบพื้นยืดแล้ว แบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าเข้าคลาสจะได้ทำทั้งสองท่านี้เลยค่ะ